นี่คือ Ulanzi F12 แฟลชจิ๋วกำลังแรงที่จะทำให้คุณได้ภาพแบบนี้ครับ Ulanzi F12 นะฮะเป็นแฟลชขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับภาพของคุณ ด้วยดีไซน์ที่เล็กน้ำหนักเบา แล้วก็ให้แสงที่เป็นธรรมชาติ เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป มือใหม่เนี่ยก็ใช้งานง่ายมากๆ ส่วนมืออาชีพเจ้าตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีเหมือนกัน เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวมา 3 ประเทศครับ นั่นก็คือฮ่องกง ญี่ปุ่น เกาหลีนะฮะ ซึ่งเป็นทริปที่ยาวนานมากๆ แล้วผมเนี่ยก็ตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยช่วงที่ผมไปออกทริปเนี่ยจะถ่ายรูปกลับมาเยอะๆ ผมก็เลยตัดสินใจฮะเอาแฟลชไปด้วยนั่นก็คือแฟลช Ulanzi F12 ตัวนี้นี่แหละ จับคู่กับกล้อง Ricoh GR3X HDF ครับ พอ 2 ชิ้นนี้มาอยู่ด้วยกันนะฮะ บอกตรงๆเลยครับว่าภาพที่ผมได้ออกมาเนี่ยโคตรสวยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของภาพที่ถ่ายมานะฮะ ผมขอมาพูดถึงฟีเจอร์ของเจ้าแฟลช Ulanzi F12 ตัวนี้ก่อนครับ ไปฟังกันได้เลย Ulanzi F12 ครับ เป็นแฟลชขนาดพกพากระทัดรัดครับ ด้วยน้ำหนักเพียง 108 กรัมเท่านั้น ทำให้เจ้าแฟลชตัวนี้สามารถพกพาได้ง่ายและเหมาะกับกล้อง compact ขนาดเล็กเป็นที่สุด ซึ่งด้วยขนาดที่เล็กน้ำหนักที่เบาเนี่ยทำให้เราสามารถติดไว้ได้บนกล้อง compact แบบไม่หนักจนเกินไป แล้วเจ้าแฟลชตัวนี้เนี่ยก็ให้แสงที่เป็นธรรมชาติครับ ด้วยอุณหภูมิแสงที่ 5,600 เคลวิน บอกได้เลยครับว่าใช้ได้ในทุกสถานการณ์ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีค่า GN อยู่ที่ 12 ให้แสงที่ทรงพลังแถมยังช่วยเพิ่มความสว่างให้กับภาพถ่ายได้ในที่แสงน้อย แบตเตอรี่ในตัวเนี่ยมีขนาด 1,200 มิลลิแอมใช้งานได้ยาวนานครับ แล้วก็ชาร์จสะดวกครับ สามารถชาร์จผ่าน USB-C ได้เลย ซึ่งแตกต่างจากแฟลชเจ้าอื่นนะครับ ที่จำเป็นจะต้องใส่ถ่านไฟฉาย พอใช้งานผ่านระบบชาร์จแบบนี้ก็ทำให้คุณเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อถ่านไฟฉายมาเปลี่ยนบ่อยๆนั่นเองครับ บอกเลยว่าแฟลชตัวนี้เนี่ยสามารถ support สไตล์ภาพที่คุณต้องการได้หมดทุกแบบ นอกจากนั้นเจ้าแฟลชตัวนี้เนี่ยก็รองรับกับกล้องหลายรุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Sony Canon Nikon Panasonic หรือแม้แต่ Ricoh ก็สามารถทำงานด้วยกันได้ สิ่งที่ทำให้แฟลชตัวนี้แตกต่างจากแฟลชตัวอื่นนะฮะนั่นก็คือการเพิ่มกำลังของแฟลชครับ ปกติการเพิ่มกำลังของแฟลชเนี่ยจะเป็น stop ใช่ไหมครับ จะไม่สามารถบอกเป็น detail ได้เป็นแบบเปอร์เซ็นต์เท่ากับแฟลชตัวนี้ อย่างแฟลชตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกได้เลยครับว่าคุณอยากให้กำลังแฟลชเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ จะเป็น 15 20 30 หรือจะเป็น 23 24 25 เนี่ยสามารถเลือกได้เลยครับตั้งแต่ระดับ 0 จนถึง 100 แตกต่างกับแฟลชรุ่นอื่นที่สามารถเลือกได้แค่ 8 ถึง 10 ระดับเท่านั้น หลังจากที่ผมเอาแฟลชตัวนี้ไปใช้งานจริงมาเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวของผมผมก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้แฟลชมาหลายๆรุ่นนะ แฟลชที่เป็นแฟลช compact แบบนี้เนี่ย มันจะประสบปัญหาเรื่องของการที่เราถ่ายไปแล้วแฟลชไม่ออก อาจจะเป็นออกบ้างไม่ออกบ้างหรือบางทีไม่ออก 3 รูปออก 1 รูปไม่ออก 4 รูปออก 1 รูปอะไรแบบนี้ แต่ว่าแฟลชตัวนี้นะครับของ Ulanzi F12 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสถียรมากพอสมควรเลย อาการแฟลชไม่ออกเนี่ยจะเป็นน้อยมากๆเลยครับเวลาที่คุณเนี่ยตั้งค่าให้กำลังแสงมันเยอะจนเกินไป อาจจะต้องการเวลา recharge สักนิดนึงนะฮะก่อนที่จะยิงเฟรมต่อไปได้ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้ประมาณสัก 80 ถึง 90 เนี่ยถ้าเกิดใช้กำลังแสงประมาณนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยถ่ายได้แฟลชออกประมาณสัก 4 รูป แล้วก็อาจจะมี 1 รูปที่แฟลชไม่ออกอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับของแฟลช compact ที่มีขนาดเล็ก เพราะว่ากำลังไฟน้อยก็เลยต้องใช้เวลาชาร์จที่นานนั่นเองครับแล้วในสถานการณ์ที่ผมใช้บ่อยสุดๆเลยครับนั่นก็คือการถ่ายย้อนแสงครับคือเวลาเราไปเที่ยวในที่ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมไปมาก็คือภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมครับตอนที่เราไปเนี่ยมันเป็นตอนเที่ยงตอนบ่าย มันเป็นช่วงเวลาที่แสงแดดเนี่ยอยู่สูงทำให้เวลาที่เราหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกครับว่าเราจะให้สิ่งไหนเนี่ยมันมี detail ถ้าเราอยากให้ตัวเราขาวขึ้นมาเนี่ยด้านหลังมันก็จะ burn หายไปใช่ไหมครับกลายเป็นสีขาวเลยเพราะว่าเราจะต้องดึงค่าแสงในส่วนของเราที่เป็นเงาให้มันสว่างขึ้น ด้านหลังที่ขาวอยู่แล้วก็ยิ่งขาวขึ้นไปอีก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเลือกให้ฟูจินะฮะมันชัดขึ้นทำให้ฟูจิของเราเนี่ยมันไม่ burn จนเกินไป กล้องเนี่ยก็จะต้องลดค่าแสงลงมาทำให้ภาพที่เป็นตัวคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าที่ไม่ได้โดนแดดเหมือนกันเนี่ยกลายเป็นเงาดำมองไม่เห็น detail มองไม่เห็นหน้าตาไปเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณมีแฟลชตัวนี้ก็หายห่วงเลยครับภาพที่ได้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์โดยตรงนะฮะของการติดแฟลชให้กับกล้อง ซึ่งมันจะต่างกับการใช้มือถือถ่ายนะ ที่จะมีโหมด HDR ใช่ไหมฮะที่จะช่วย balance ในส่วนที่เป็น Shadow กับส่วนที่เป็นไฮไลท์ให้พอดี แต่ว่าการใช้กล้องถ่ายเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปครับ เราจะต้องมา process ตามทีหลัง ถ้าเกิดอยากให้มันจบๆแบบโพสต์รูปได้ไวๆไม่ต้องมา process เนี่ยก็แนะนำให้ติดแฟลชครับเราจะได้สามารถถ่ายย้อนแสงได้โดยที่เห็นทั้งคนเห็นทั้งวิวนั่นเองครับและนอกจากนั้นครับเทคนิคพิเศษฮะที่ผมชอบเอาเจ้าแฟลชตัวนี้ไปใช้งาน นั่นก็คือ slow speed shutter ครับภาพที่ออกมาไฟก็จะลากเป็นเส้นๆแบบนี้เลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอาแฟลช Ulanzi นะครับตัว F12 ตัวนี้นะครับมาสอนถ่ายรูปแบบสาดแฟลชแล้วก็ลากไฟด้านหลังนะครับโดยเทคนิคนี้นะเรียกว่า low speed shutter นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในห้องนะครับแล้วก็จะถ่ายโดยสิ่งที่เราต้องคำนึงในการถ่ายลากไฟนะครับเราจำเป็นจะต้องมีกล้อง1ตัวมีแฟลชนะฮะแล้วก็มีไฟด้านหลังนะครับที่เป็น particle light นะไฟที่แบบอยู่ในสถานการณ์ต่างๆในบรรยากาศต่างๆเราไม่ต้องไป setting มันก็ได้ครับแค่เราหาเจอเราก็เอาอุปกรณ์ตรงนี้ไปลองใช้งานได้เลยนะอย่างตอนนี้ผมก็จะมีแบบเป็นน้องหมาตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟสีแดงตัวนั้นที่ผมตั้งเอาไว้วิธีถ่ายก็ง่ายๆครับทุกคนเราเชื่อมต่อแฟลชโดยการใส่เข้าไปที่หัวกล้องเลยมืดๆนิดนึงนะตอนนี้อ่ะ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับเปิดกล้องขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตั้งค่าที่กล้องของเราครับให้ speed shutter เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 6 แล้วเราก็ตั้งค่า stop ครับตัวที่เป็น EV นะฮะชดเชยแสงเพราะเราใช้ตัว auto speed shutter ใช่ไหมครับเราก็ตั้ง EV ให้มันลบสัก 1 นะครับแบบนี้ แค่นี้เราก็สามารถถ่ายภาพลากไฟสวยๆได้แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้เทคนิคเพิ่มเติมในตอนถ่ายนะครับโดยการที่ตอนถ่ายเนี่ยเราจะสะบัดเล็กน้อยครับสะบัดนิดเดียวนะอย่าสะบัดเยอะถ้าสะบัดเยอะเนี่ยไฟมันจะเป็นเส้นเกินไปเดี๋ยวลองมาทำให้ดูครับ ไม่เห็นเนาะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ดูนะครับ นี่ครับทุกคนภาพที่ได้ก็คือง่ายมากๆเลยภาพที่ได้เนี่ยทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับว่าตัว speed shutter ที่เราตั้งไว้ 8 เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขยับกล้องแล้วเกิด motion blur ได้แต่ว่าตัวแฟลชตัวนี้เนี่ยจะมาสตาร์ภาพให้เรา 1 เฟรมครับทำให้เราได้ภาพที่ชัด 1 เฟรมบวกเข้ากับภาพที่สั่นจาก motion blur ครับภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งอย่างตอนที่ผมเอาไปใช้งานจริงมาเนี่ยผมถ่ายแฟนเนี่ยถ่ายได้นะครับแต่ว่าตอนที่ให้แฟนถ่ายผมเนี่ยอันนี้ก็คือยังทำไม่สำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้บอกแล้วว่ามันต้องฝึกเยอะๆหน่อยนะครับถึงจะทำได้ ลองดูอีกรอบ อันนี้คือเอียงด้านบนนะครับเส้นมันก็จะขยับตามการ move ของเรานี่แหละเห็นไหมเมื่อกี้ผม move อย่างนี้ภาพมันก็เลยแบบเป็นเส้นเฉียงๆนิดนึงอ่ะทีนี้ผมจะมาลากไฟให้มันยาวขึ้นครับผมเปลี่ยน speed shutter นะครับมาเป็นที่ 0.3 นะครับแล้วเราก็มาที่ f stop นะครับอยู่ที่ f8 แล้วก็ speed shutter เนี่ย run auto เลยแต่ว่าเราจะให้ตัว EV -1 ไว้เหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้ผมจะเพิ่มกำลังแฟลชนิดนึง เอาที่สัก 15 15 ดีขึ้นนะนี่คือภาพที่ได้จาก 15 ครับลากไฟยาวๆแล้วก็ตัวหมาก็จะมีแบบว่าเป็น motion blur นิดหน่อยแต่รู้สึกว่าเพิ่มได้อีกนิดนึงครับเป็น 20% แล้วกัน โอเคมา 1 2 3 โอเค 20 นี่ดีเลยครับ ดี อ่ะมันจะเป็น feel นี้ครับปาร์ตี้ปาร์ตี้หน่อยทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองหาไฟเพิ่มอีกสักตัวดีกว่าโอเคได้ไฟเพิ่มอีกตัวครับ ตั้งข้างกันนี้เลย เป็นคู่สีตรงข้ามนะใช้ setting แบบเดิมครับก็จะมี speed shutter 0.3 f stop 8 นะครับ ISO 160 เพราะว่ามันเป็น auto ISO นะครับแล้วก็ใช้ EV เป็น -1 ไว้มา ค่าแฟลชอยู่ที่ 20 นะครับอันนี้ balance ไว้ดีละ ฟุ๊บ โอเค ดีครับดี นี่แฟลชเพิ่มได้อีกนะเนี่ยผม save ไปหน่อยอ่ะ25ไปเลย โอเค25นี่คือ balance ได้ดีมากๆทุกคน เอาเป็นแนวตั้งบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับภาพ สวยเลยอะถ้าเกิดสมมุติว่าถ่ายเป็นคนในงานปาร์ตี้หรืองานที่มีจัดไฟนะครับก็น่าจะเป็นภาพที่ออกมาดูเท่มากพอสมควรเลยแหละเดี๋ยวลองไปดูภาพที่ผมเอาไปใช้ถ่ายมาในช่วงคริสต์มาสนะฮะแล้วก็ใช้แฟลช Ulanzi F12 ตัวนี้พร้อมกับเทคนิคการ slow speed shutter ไปดูกันได้เลยครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่สวยมากๆแต่ว่าก็จำเป็นจะต้องมีแฟลชเท่านั้นนะครับถึงจะใช้เทคนิคนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้เทคนิคแบบนี้หรือว่าอยากจะถ่ายรูปย้อนแสงหรือว่าอยากจะเติมไฟให้กับภาพมืดๆของคุณเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณเนี่ยมีแฟลชตัวนี้ติดไว้ครับกับ Ulanzi F12 ครับแฟลชเล็กเบาคุณภาพโคตรดีตัวนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเจ้าแฟลชตัวนี้นะครับผมก็จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ที่ใต้ description นะครับคุณก็สามารถตามไปซื้อกันได้เลยแล้วผมก็แนะนำให้คุณเนี่ยซื้อจากร้าน Ulanzithailand เท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Ulanzi ถ้าเกิดคุณซื้อจากร้านนี้คุณก็จะได้ประกัน2ปีเต็มครับแถมยังมีบริการในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสินค้านั้นๆให้กับคุณด้วยครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ Ulanzithailand เท่านั้น